หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งพร้อมให้คุณเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง สามเกมต่อจากนี้ถือเป็นช่วงสำคัญของแมนยูไนเต็ดและโอเลกุน่าโซชา ที่อาจจะเป็นตัวชี้วัดผลงานเมื่อจบท้ายฤดูกาล เพราะมีโปรแกรมหนักรออยู่ และมีโปรแกรมทีมชาติขั้นกลาง แฟนๆต้องผนึกกำลังเชียร์กันเต็มที่ เพื่อให้ทีมผ่านช่วงเวลานี้ด้วยผลการแข่งขันที่ดี สามารถติดตามข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้นสำหรับนักสู้ แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ และสามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอขอบคุณครับ พรีวิวก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นัดที่สองแมนยูแต่จากอังกฤษพบกับบียาร์เรอัลจากสเปนแข่งขันที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ด คือวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กันยายนเวลาตีสองตรงถ่ายสดทาง บี อิน สปอร์ต หนึ่ง หรือที่ True Vision ช่อง หกศูนย์เจ็ด ทุกท่านสามารถเกาะติดเกมไปพร้อมๆกับพวกเราและที่เพจและช่องแมนยูสู้ตายเช่นเดิมครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมแมนยูเต็ดชนะ สอง แพ้ สามนัดล่าสุดแพ้อาร์เซนอลวิลล่า ศูนย์ต่อหนึ่ง ผลงาน ห้า นัดหลังของบียาร์เรอัลชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดบุกเสมอเรอัลมาดริด ศูนย์ต่อศูนย์ การเจอกันครั้งล่าสุดนั้นแมนยูเต็ดปราชัยในการดวลจุดโทษศึกยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศได้แค่รองแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้ว สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมยูเต็ดยังไม่มีมาคัสแรดฟอร์ดและอามัดเดียโลที่กำลังฟื้นฟูสภาพร่างกาย อารอนบิซากาติดโทษแบนในเกมนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์และลูกชอไม่น่าจะลงเล่นได้จากการบาดเจ็บเกมล่าสุด บียาร์เรอัลไม่มีสเมลชุกวูเซ่คลาดโมเรโนดานี่ราบาและเยเรมีปิโน สี่คนนี้ยังเจ็บอยู่ทั้งหมดขณะที่ฟันซิกคอคแลงติดโทษแบน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีม แมนยูเต็ดของโอเลกุน่าโซชามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูดาบิดเดคา กำลังสี่คนเดียโกดาโล ราเฟลวาราน วิกตอร์ลินเดเลิฟ และอเล็กเตเลส มิดฟิลด์คู่กลางมีโอกาสจะเป็นปอป็อกบาจับคู่กับเนมันยามาติช สามตัวรุกด้านบนเจดอนซันโช บรูโน่แฟนเดส และเจสซี่ลินการ์ด หน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโด บียาร์เรอัลของอูนายเอเมรี่มาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเจโรนิโมลูลี่กำลังสี่คนฮวนฟอย ราอูอาบิโอ เปาตอเลส อัลฟองโซ เปรดาซา มิดฟิลด์ตัวกลางเป็นไอเดนกาปู ดานิเอล ปาเลโค และมานูติเกรอส สามตัวด้านบนมีมอยโกเมส ปาโกอาคาเซ และอานาลดันจูมารายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่เฟลิกซ์ สวาเยอร์จากเยอรมัน ส่วนผู้ตัดสินที่ดู วี อาร์ ได้แก่คริสเตียนดินเกิร์ตจากเยอรมันเช่นกัน สำหรับชี้ชัดฟันธงสกอร์จากเว็บไซต์ต่างประเทศนั้น ฟุตบอล Prediction มองว่ายูไนเต็ดกดดันแน่นอนกับการปราชัยต่อวิลล่าในเกมล่าสุด และบูโน่ แฟร์นันเดสก็พลาดจุดโทษไป คริสเตียโน โรนัลโดจะเป็น key man สำคัญในเกมนี้ ทั้งสองทีมขาดตัวหลักไปยูไนเต็ดมีปัญหาแผงหลัง ขณะที่บียาร์เรอัลไม่มีคลาโมเรโนและชุกวูเซ่ ฟุตบอล Prediction ฟันธงสกอร์ว่าจะจบลงที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ด้าน Radio Time ระบุว่ายูไนเต็ดจำเป็นต้องรักษาโอกาสในการเข้ารอบรายการนี้บียาร์เรอัลเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่ยังไม่แพ้ในลาลิกาสเปนหลังผ่าน หก เกมแรก ตั้งแต่คริสเตียโน โรนัลโดเข้ามานั้น เจสซี่ ลินการ์ดเป็นนักเตะคนเดียวที่ยิงได้ของยูไนเต็ด การหาสมดุลในเกมนี้จึงมีความสำคัญมากๆ Radio Time ฟันธงสกอร์จบลงที่ หนึ่งต่อหนึ่ง เช่นกัน แม้ว่านักวิเคราะห์จะชี้ชัดแบบนี้ครับ แต่เราก็ต้องเชียร์ทีมของเรา รวมพลกองทัพปีศาจแดงเชียร์แมนยูไนเต็ดแบบเข้มๆไปด้วยกันในคืนวันพุธ ต่อกันที่เรื่องราวภายในสโมสร อามาเดียโลอัพรูปยูนิฟอร์มซ้อมของปีศาจแดง เจ้าตัวกำลังเรียกความฟิตอย่างเต็มที่ เพื่อกลับมาช่วยทีมโดยเร็ว นับตั้งแต่ลงเล่นในโอลิมปิกเกมช่วงกลางปี เจ้าตัวก็บาดเจ็บไปและยังไม่ได้สัมผัสเกมอย่างเป็นทางการอีกเลย ด้านไซมอนสโตนเทียนหนึ่งจาก บี บี ซี อัปเดตความคืบหน้าการฟื้นฟูสภาพร่างกายของมาคัส แรชฟอร์ด เจ้าตัวจะได้ลงเล่นในเกมการแข่งขันอุ่นเครื่องแบบปิดสนามไม่มีแฟนบอลเข้าชม ช่วงโปรแกรมทีมชาติกลางเดือนตุลาคม ก่อนจะคัมแบ็กกลับสู่ทีม การฟื้นตัวของเขาเร็วกว่ากำหนดที่คาดเอาไว้ และถือเป็นข่าวดีของยูไนเต็ด สโมสรได้เชิญทีมคู่แข่งมาเล่นแบบปิดสนามหลายเกมแล้วในซีซั่นนี้ครับ ทั้งการโดนโซกซิตี้ รวมถึงเบอร์ลี่ กระแสควันหลงที่ปีศาจแดงปราชัย สามจากสี่ เกมหลังนั้นยังคงเป็นที่วิจารณ์กันอย่างเผ็ดร้อนในหมู่นักวิเคราะห์และอดีตนักเตะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมโค้ชรวมถึงผู้เล่นของสโมสรต้องฟังและนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้น แกรี่เนวิลที่เคยอยู่ในยุครุ่งเรืองของปีศาจแดงกล่าวว่ายูไนเต็ดเป็นทีมที่แปลก พวกเขาชนะได้บางช่วงบางตอนก็จริง แต่ผมดูเชลซี ลิเวอร์พูลและซิตี้ ทีมเหล่านี้ใส่ฟอร์มการเล่นแบบเต็มๆลงไป ยูไนเต็ดไม่ใช่แบบนั้น แต่สิ่งที่โอเล่ต้องทำคือทำให้สโมสรเล่นเป็นทีมมากกว่านี้ ทุกทีมเซตเกมจากแนวหลัง ลิเวอร์พูลซิตี้เป็นแบบนั้นหมด แต่ทีมเราเมื่อผ่านกลางสนามไปแล้ว บางทีเราก็แทบไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ด้านแอนดี้มิเทนนักข่าวจาก The Athletic เขียนบทความถึงแมนยูไนเต็ด โดยชี้ชัดว่าช่วงต่อจากนี้ถือเป็นช่วงสำคัญของทีม ที่จะตัดสินผลงานในช่วงท้ายซีซั่นได้เหมือนกัน โอเลกุน่าโซชาถูกวิจารณ์ถึงแท็กติกของเขา ที่พยายามจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพื่อพาทีมสู่ความสำเร็จ แต่มันคือเรื่องจริงที่ทีมต้องการมิดฟิลด์ตัวรับที่ดี โดยสโมสรก็ต้องมองหาต่อไป แต่ในทีมนั้นมีตัวรุกที่ยอดเยี่ยม มันจึงไม่สมเหตุสมผลที่ฤดูกาลนี้จะมือเปล่าอีกครั้ง มีการพูดถึงเอเดสันคาวานี่ด้วยเช่นกันที่สภาพร่างกายดีขึ้นมาก ลงเล่นเป็นตัวสำรองไปแล้ว ว่าจะมีวิธีการอย่างไรบ้างที่ทำให้เขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโด เอดิสันคาวานี่ตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ กับแฟนบอลทั่วโลก เพื่อทราบเกี่ยวกับตัวเขามากขึ้น คำถามจากแฟนบอลท่านหนึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจ คุณอยากจะฝากอะไรถึงนักเตะที่ต้องการเป็นกองหน้าบ้างครับเอดิสัน เขาอันนี้อธิบายว่าการเป็นกองหน้าในฟุตบอลสมัยใหม่นั้น การมีสัญชาตญาณสำคัญมากๆ มันช่วยทำให้คุณอ่านเกมได้ คาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และอีกอย่างคุณต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่เสมอ พยายามเคลื่อนไหวอยู่ตลอด กับสิ่งที่ตัวเองคาดการเอาไว้ เช่นชิงจังหวะกับลายกองหลัง พูดง่ายๆมันคือการหาพื้นที่เพื่อโอกาสในการทำประตู และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือคุณต้องซ้อมให้หนักด้วย แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของยูไนเต็ดที่ควรจะทำและเขียนได้น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ อธิบายถึงการเลือกผู้เล่นลงสนามของโอเลกุน่าโซชา โดยชี้ชัดไปที่ปีกซ้าย มิดฟิลด์ตัวกลางและปีกขวา เดิมทีการขยับป็อกบาไปยืนซ้ายดูเหมือนจะเป็นไอเดียที่โอเคในช่วงเริ่มต้น แต่ระยะหลังนั้นเกมรุกดูหมดไอเดียไปดื้อๆ นักวิเคราะห์มองว่าในเมื่อโอเลกุน่าโซชาจะส่งปอป็อกบาลงเป็นตัวจริงอยู่แล้ว และเกมกลางสนามไม่ประติดประต่อ ไม่เป็นอย่างที่ทุกคนหวังเอาไว้ ออกบอลไม่คม จ่ายขึ้นหน้าได้ไม่ดีเท่าที่ควร ก็ควรจะถอยปอป็อกบาไปยืนมิดฟิลด์เหมือนเดิม จับคู่กับแม็กโทมิเน่ เพราะเฟร็ดนั้นมีผลงานที่ไม่ดีในระยะหลัง แล้วเติมผู้เล่นที่วูบวาบอย่างเจสซี่ลินการ์ดลงมาทางด้านซ้าย ให้โอกาสจดอนซานโชยืนทางขวาแทนเมสันกรีนวูดดูบ้าง เพราะจดอนจะได้ปรับตัวได้เร็วขึ้น ตามตำแหน่งที่ทีมต้องการซื้อเข้ามาใช้งานตั้งแต่แรก และต้องไม่ลืมว่าลินการ์ดนั้นมีประโยชน์มากๆ เมื่อเขาได้โอกาสลงสนาม ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองในช่วงที่ผ่านมา กับการไปกับบอลเลี้ยงกินตัว และเชื่อมเกม ท่านมหาเทพอาจจะเป็นคนที่โอเลกุน่าโซชาลืมคิดถึงไป การทำตามแบบฉบับง่ายๆ อาจจะเปลี่ยนแปลงทีมในทิศทางที่ดีขึ้น ผู้เล่นด้านบนที่เหลืออย่างบรูโน่ แฟร์นันเดส และคริสเตียโน โรนัลโดยังคงเดิม แค่เปลี่ยนตัวทำเกมเพื่อความหลากหลายที่เพิ่มเข้ามา ทั้งปีกซ้าย ปีกขวา และมิดฟิลด์ตัวกลาง สามารถพูดคุยกับผมส่วนตัวพร้อมเพื่อนแฟนผีแดงได้ที่กลุ่ม Open Chat ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Candid Cafe ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย